เตรียมงบ หกจุดแปด พันล้านบาทช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศรอบใหม่ต่อเนื่อง สี่ เดือน สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้อัปเดตข่าวสารกันนะคะ วันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มาอัปเดตในส่วนของการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศเลยนะคะ คาดว่ารอบใหม่นะคะ ก็จะช่วยเหลือต่อไปอีก สี่ เดือนค่ะ รายละเอียดอยู่ในคลิปนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ ได้กล่าวไว้นะคะ ว่าตอนนี้นะคะ รัฐบาลอยู่ระหว่างหามาตรการในการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่า เอฟ ที นะคะ ในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่คาดว่ามีแนวโน้มจะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นนะคะ ซึ่งมี สาม แนวทางในการปรับขึ้นค่าไฟค่ะ ทั้งนี้ในขั้นตอนการรับฟังคิดเห็นยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ โดยรัฐบาลยังมีนโยบายที่จะดูแลช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องค่ะขณะเดียวกันก็รับฟังจากกลุ่มประชาชนและผู้ประกอบการทุกฝ่าย ซึ่งรวมทั้งสภาหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ทางรัฐเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนนะคะ แล้วก็ให้ส่วนลดกับประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน ซึ่งให้ความช่วยเหลือตามขั้นบันไดนะคะ ตามที่ทุกคนนะคะจะได้เห็นส่วนลดนะคะ เงินช่วยเหลือจากทางรัฐในบิลค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนสำหรับบ้านที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยค่ะโดยการช่วยเหลือตามแนวทางนี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดในเดือนธันวาคมค่ะ ตอนนี้ก็ต้องมาประเมินว่าจะยังให้การช่วยเหลือเช่นเดิมหรือไม่นะ หรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ และยังกล่าวอีกด้วยว่าเรื่องค่าไฟฟ้าถือว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจมากที่สุดในเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะแนวโน้มยังมีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยขณะนี้แม้จะมี สาม แนวทางที่ทางกกพออกมานะคะ ก็ขอให้รอฟังความชัดเจนในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ ก็อาจจะเป็นวันนี้นะคะที่ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่ครม.นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนด้วยหรือไม่ติดตามกันได้นะคะ ซึ่งก็พยายามที่จะดูแลประชาชนรวมทั้งผู้ประกอบการให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ใครที่ได้รับส่วนลดกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ลุ้นกันต่อไปค่ะว่าจะได้รับต่อเนื่องหรือไม่นะคะ ซึ่งตามข่าวเนี่ยก็คาดว่าจะช่วยเหลือต่อเนื่องถึง สี่ เดือนนะคะ ตั้งแต่มกราคมไปจนถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่เราไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ได้รับส่วนลดตรงนี้กันอัตโนมัติเลยนะคะ ใครชอบมาตรการนี้บ้างนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ